สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้สุปูสุคนนะครับ สิพาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนี่ละเนาะ นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ที่เพิ่นมาล่าสุดทิดแดงบ่ทันได้เอาสู่พี่น้องเบิงสันเด นะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์คมประทุมทองนะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดสองเพิ่นมาพี่น้องนะครับเป็นตัวกลับนอกเพิ่นให้เด่นห้ากับเจ็ดนะครับห้านี่มาข้างล่างแปดห้า เจ็ดนี่ก็สองเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้สองพฤษภาคมนะครับเด่นหกกับเจ็ดเด้อ นะครับหกนี่ก็หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้าพี่น้องผมนะครับโอ้งวดนี้อาจารย์เพิ่นให้หกหางเนาะงวดที่ผ่านมามีสามหางเสน่ห์ข้อมูลแนวทางของอาจารย์คมประทุมทองนะครับ เอาแนวทางของอาจารย์แอดแพ่นแพ่นผ้ารวยนะครับที่แดงสิขออนุญาตไปไว้จักหน่อยเด้อคลิปนี้มีอยู่หกสิบข้อมูลหกสิบใบหกสิบภาพพี่น้องผม นะครับใบนี้เด่นหกกับห้า ห้าหกหกห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วก็ใบนี้ก็สี่หกหกสี่ ห้าหกหกห้าเด้อนะครับ ของอาจารย์แอดแพ่นแพ่นนะครับ ใบนี้ก็สี่ทิศเพิ่นนะครับมีเก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดหกสี่ หกเก้าหกเจ็ดพี่น้องผมนะครับสี่เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าหกนะครับของแนวทางของอาจารย์แอดแพ่นแพ่นผ้ารวย ตามมาด้วยฝันเป็นจริงนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่นห้าเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้า แล้วก็เก้าศูนย์นะครับเนี่ย ข้างบนเพิ่น ถัดมานี่เป็นข้างล่างนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปดนะครับเลขหน้ามานี่เก้าหนึ่งกับเก้าสองเนาะเด่นก็เก้าแปดนะครับข้อมูลแนวทางของฝันเป็นจริง ตามมาด้วยอาจารย์พี่นะครับอันที่จริงอาจารย์พี่เพิ่นก็มาถึงแต่โดนละละนะครับพี่แดงเพิ่นเพิ่งสิได้เอามาสู่เบิ่งเนาะหลายท่านเพิ่นเห็นแล้วนี่ก็สามารถสูตรขวมได้เด้อพี่น้องผมนะครับข้างบนสามแปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้านะครับข้างล่างเก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับอาจารย์พี่พี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดนั่นลันล่านะครับสรุปบนล่างของเพิ่น ข้างบนนี่วิ่งเก้าข้างล่างวิ่งสี่นะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับเน้นเก้าสองกับเก้าสี่ ข้างล่างสี่หนึ่ง สี่สองกับสี่สามเน้นสี่สองนะครับแอดนันลันลาพี่น้อง ตามมาด้วยของอาจารย์ ไทเกอร์สิงห์บุรีนะครับสิทธิ์บางระจันพี่น้องผมสี่ตัวนี่แปดสี่เก้าสองเด้อนะครับเพิ่นจับคู่แปดสี่แปดเก้า แปดสอง สี่เก้า สี่สอง เก้าสองพี่น้องผมนะครับเน้นที่แปดเก้า สี่เก้ากับเก้าสองนะครับ ข้อมูลแนวทางนะครับใบนี้ของอาจารย์แอดประชาคำว่าหักมันเฮียถิ่มใส่ได้คันที่แดงจำบ่ผิดนะครับเพราะว่า เอ่อคันเป็นภาพการวางตัวเลขจังสี่สิเป็นของเพิ่นนั่นนะครับเก้าสามสอง เก้าสามห้า เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้าพี่น้องผมสองพฤษภาคมนะครับ คนชายแดนพี่น้องครับใบนี้เป็นสองตัวชุดเต็มเพิ่นเด้อนะครับนี่แหละพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์เพิ่นก็แคปไว้นะครับ อันนี้ข้างบน และก็ถัดมาอีกใบหนึ่งเป็น ใบนี้ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า สองหกสองเจ็ด สองศูนย์สองห้าพี่น้องครับคนชายแดน อันนี้แนวทางของอาจารย์สมหญิงนะครับพี่น้องครับเด่นหกกับสาม หกเจ็ด หกแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่หกแปดและก็เก้าสามศูนย์นะครับอาจารย์สมหญิง พาพี่น้องมาที่อาจารย์คมนะครับ สองตัวบนล่างเพิ่น แปดสาม เจ็ดเก้า สองเก้า หกหนึ่ง เก้าห้ากับเก้าสามนะครับเพิ่นว่าให้ระวังเลขเก้ากับหัวนำว่าสั่นเจ็ดหก สองหก เก้าหนึ่ง หกห้าและก็ หกสามพี่น้องผมนะครับ อันนี้เป็นสามตัวนะครับสองแปดสาม สามสามเจ็ดและก็ห้าเจ็ดเก้าพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์คม แนวทางของแอดแดงนะครับข้างบนเด่นเจ็ดพี่น้องครับสองเจ็ดห้าเจ็ด หกเจ็ดแปดเจ็ด สามตัวสองห้าเจ็ดข้างล่างเด่นสามเด้อนะครับหกสามเจ็ดสามเก้าสาม สามนี่ก็คือพ่อเนาะนะครับหลวงปู่อรุณเพิ่นกะเพิ่นเพิ่นว่าสามนี่เด่นกว่าหมู่เด้นะครับน่าสิมาให้เห็นอยู่ซั่น สองตัวนี่ก็เจ็ดสามเนี่ยหลวงปู่เพิ่นว่านะครับ เจ็ดสามนี่ก็คือพ่อหลานหน่อยของยายพ่อโน่นดินแดงไหมพี่น้องเพิ่นจับสองเทื่อนะครับเพิ่นได้สามตัวนั่นเทื่อที่แรกเนี่ยเจ็ดหกสามกับเจ็ดสาม นะครับเทื่อที่สองนั่นเจ็ดเก้าสามกับเจ็ดสามพี่น้องครับ เบิ่งทีละซ้ำเลขเดียวกันนี่เนาะหกกับเก้าก็ได้ คิดว่าน่าจะมีนัยสำคัญอยู่เด้นะครับอันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเถอะว่าพี่น้องคิดมักซั่นดอก ขนมไทยของเจนกนะครับ หนึ่งหกห้าหก หนึ่งห้าหกหก เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกนะครับเพิ่นว่าข้างล่างเด้อ แล้วก็ตามมาด้วยแอดมาลี่นะครับเจ็ดห้า แปดห้า สามเจ็ดหกเจ็ด นะครับคู่โต๊ดบน อันนี้เป็นหน่วยบนของอาจารย์ตะผ้าโชคนะครับเนี่ย มีหามีหกมีเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสองพฤษภาคมอาจารย์ตะนะครับหน่วยบนเพิ่น อันนี้เป็นงบน้อยนะครับของอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณหกสี่ห้าพี่น้องครับ ตัดสองตัวนั้นไม่เด้อขันมักก็ได้นะครับหกสี่หกห้าสี่ห้าจังสี่แม่ นะครับแต่เก่างบหน่อยของอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณนี่ห่วยมาเรื่อยเด้นะครับ เอาอาจารย์มิสเตอร์บอลนี่เพิ่นมาตั้งแต่หลายมือแล้วละงวดที่ผ่านมากับแปดห้าเนาะ งวดนี้สี่เก้าแปด ห้าเก้าแปด สี่แปดสาม ห้าแปดสาม นะครับเก้าแปดศูนย์แปด หนึ่งแปดแปดสาม แปดสองหนึ่งหก เก้าสองเก้าสามนะครับวิ่งแปดพี่น้องครับอาจารย์แอดมิสเตอร์บอล นะครับ เงินเทวดาพี่น้องผมนะครับเงินเทวดางวดนี้สองพฤษภาคมเด้อ วิ่งบนสองนะครับพี่น้องครับ สองสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สองหนึ่งนะครับเด่นนะครับถัดลงมากะสี่แปดสาม ห้าสองแปด หกห้าศูนย์ ห้าแปดเก้านะครับ และกา ข้างล่างเพิ่นวิ่งสี่นะครับสามสี่เก้าสี่สี่ศูนย์ นะครับโต๊ะกัน สองแปดห้าสาม แปดเก้า เก้าเจ็ดกับแปดสามพี่น้องครับ เงินเทวดานะครับ สิบสองปันนานะครับเนี่ยพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็แคปไว้เด้อนะครับสิบสองปันนา มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์เด่นหนึ่งกับศูนย์งวดนี้นะครับพี่น้องครับเด่นหนึ่งและศูนย์เด้อนะครับ เลขมักส่วนตัวเพิ่นหกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งและก็ห้าศูนย์หนึ่งนะครับมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ ตามมาด้วยสามตัวของอาจารย์แอดขานพี่น้องผมนะครับนี่ละ ศูนย์สองหก ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง หนึ่งสองหก สามสองหก เก้าสองหก หกสองหกและก็หกหนึ่งเก้านะครับ ของอาจารย์ชวลิตนะครับมีสองใบเด้อคล้ายๆกันพี่น้องครับเนี่ย แคปไบเดอร์พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์เพิ่นก็ได้นะครับ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งนะครับตัวเลขก็คล้ายๆกันพี่น้องผมนะครับของอาจารย์แอดชวลิต โอ้แมงเมาออกเลยนี่เนาะ อาจารย์หน่อยค้อนหวันนะครับพี่น้องครับ หกเก้าศูนย์ ศูนย์แปดเก้า เก้าห้าศูนย์ แปดห้าสาม แปดเก้าห้านะครับอาจารย์หน่อยค้อนหวัน และกะอาจารย์ทิศทาตะโกนะครับเก้าศูนย์เก้าห้า เก้าหกเก้าแปด ห้าศูนย์ห้าสอง ห้าสามห้าหกพี่น้องผม แนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพ้นเพิ่นมาในรูปแบบใหม่เด้อ เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเด่นเก้านี่ก็มูนะครับเพิ่นจับคู่เก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ดเก้าแปด วันนี้เพิ่นให้ซ้ำนี่เนาะนะครับให้สี่หางซ้ำนี่นะครับอาจารย์บ้านไผ่เมืองพล พี่น้องครับ อันนี้ของอาจารย์สุกลีโสไทยสงฆ์นะครับพี่น้องงวดนี้สามตัวเพิ่นเด้อนี่สี่หกแปด สี่หนึ่งแปด ห้าหกแปด ห้าหนึ่งแปดพี่น้องครับอาจารย์สุกลี อันนี้สองตัวเพิ่นนะครับหกแปด หกหนึ่ง หกห้า หนึ่งแปด แปดแปด หกสาม นะครับกราบขอบพระคุณเด้ออาจารย์ เลขลับเฉพาะวงในงวดที่ผ่านมาในเจ็ดสองนี่มาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อที่แดงได้เอาสู่เบิ่งอยู่งวดนี้เห็นใบนี่มาตั้งแต่หลายมือละละนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่งกับสี่ สองพี่น้องผม นะครับรับเฉพาะวงในเพิ่นว่า สามตัวของอาจารย์สุมาอีนะครับสองตัวเนาะนะครับที่แดงพอผิด เดือนสองร่องเก้านะครับสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหางร่องพี่น้องผมนะครับ อันนี้สามตัวของเพิ่นนะครับนี่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สุมาอี้นะครับพี่น้องครับแคปไว้เด้อแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์เพิ่นก็ได้ อาจารย์วุฒินะครับพี่น้องครับอาจารย์วุฒิหกสี่หกห้าเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าห้าแปดสี่นะครับ เด่นสี่กับห้า ตามมาด้วยนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสี่สี่หกสามตัวนี้ หนึ่งสี่หกนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หกสองหนึ่งหกแล้วก็สองหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่นเด้อ ข้างล่างเพิ่นนี่ห้าแปดศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้านะครับเบิ้ลก็ห้าห้าเก้าเก้านะครับนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย พี่น้องครับ เอาอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับใบนี้เนาะข้างบนเด่นสามกับเจ็ดนะครับข้างล่างเด่นหนึ่งกับสี่เด้อนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์โกยบ้านไร่แคบไปเด้อพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยชุดพิเศษของเพิ่นพี่น้องผมนะครับอาจารย์โกยนะครับชุดพิเศษ อันนี้นะครับใจมักกะจัดไปโหลดมาหน่อยค่อยรักเนาะนะครับมาแต่หลายมือแล้วคือกันนี่ก็ได้นะครับสามห้าสามหกสองห้าสองหกนี่ข้างบน ข้างล่างนี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ สามตัวเพิ่นเอาสี่ใส่หลักร้อยเด้อนะครับสามตัวเพิ่น แล้วก็เม็ดเดียวข้างล่างแข็งๆนี่เก้าหกพี่น้องครับนี่ มาหน่อยค่อยรักนะครับ อาจารย์เต๋านะครับข้างบนเด่นหาหาสี่หาแปดหาเก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าหาสี่เก้าหาแปดนะครับการล็อกเก้าสี่นะครับเก้าสี่นี่ที่แดงขึ้นมักเด้ นะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดนามพุนะครับเก้าห้าสามกับแปดสองนะครับโป่งเดียวจอดเพิ่น ลูกชินราชพี่น้องผมนะครับ อันนี้แอดมุกเด้อนะครับแอดมุกข้างบนเพิ่นพี่น้องครับ ตามมาด้วยของ อาจารย์มังกรเมไรนะครับพี่น้องครับเนี่ยอาจารย์มังกรเมไรเด้อ อาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับเพิ่นตัดลงไห้เด้อเนี่ยอาจารย์มิตรงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกสามตัวตรงเด้อสอง สอง เจ็ดเด้ นะครับนี่เพิ่นตัดลงไห้เหลือแค่นๆจังซี่ละนะครับสูตรนั่นก็ได้แปด สอง ห้า แปด สอง เจ็ด แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า ห้า แปด ห้านะครับนี่ เพิ่นตัดลงไห้ ส่วนใบนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่นนะครับพี่น้องก็ลองพิจารณาแคปไว้เบิ่งเด้อนะครับเนี่ย ข้างบนของอาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ เอาอาจารย์นุ่มเหนือพี่น้องผมนะครับห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ หกศูนย์ หกสอง หกสี่เน้นห้าสองนะครับสามตัวศูนย์ ห้าสอง สี่ ห้าสอง สอง หก สี่นะครับ โอ้หางนี่เพิ่นเน้นเนาะนี่นะครับสี่ห้าสองนี่ ห้าสอง ห้าศูนย์ หกสี่นะครับอาจารย์หนุ่มเหนือ อันนี้อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์พี่น้องผมเก้าเจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดห้า หกแปด ห้าสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้เหรียญครุฑนะครับที่แดงบ่เห็นดนละเด้ ครับเหรียญครุฑเด้อ สองเจ็ดเก้า สามเจ็ดเจ็ด เก้าห้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เก้าห้า หกหกกับเจ็ดเจ็ดนะครับเหรียญครุฑ อันนี้ของผู้บ่าวไทยหย่อคนหน้าว่านะครับหน้าว่านครพนมเนาะนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ แนวทางของแอดวีนะครับพี่น้องครับใบนี้นะครับที่แดงไปไว้จักหน่อยเด้อ ขณะที่ที่แดงกำลังบันทึกอยู่นี่นะครับแมงเมาเต็มห้องพี่น้องนะครับ แอดสุยนะครับแปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดพี่น้องผม อันนี้บารมีพญาครุฑนะครับแปดสี่สาม หกห้าสาม สี่สามห้าสาม แปดสามแปดสี่นะครับรูดสามกันหกสามนะครับ บารมีพญาครุฑ อาจารย์แอนนี่ก่อนนะครับสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสามเจ็ด สามห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดนะครับ ข้างล่างเม็ดเดียวนะครับอาจารย์รัชนกมีโชคศูนย์หกพี่น้องผม นะครับ ตามมาด้วยใบฝากของอาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับสามหกห้า สามหกแปด หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หกห้า หกเจ็ด หกแปดนะครับอาจารย์กรกาลสินธุ์ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของ หนุ่มตาขี้พี่น้องครับฟันธงสัญจรนะครับสองห้าหกนี่ห้างนี่ นะครับเดนเดอร์นี่นะครับขับไปกามาหกเทือชุดเบิ้ลกาหกสองหก หกห้าหก หกเจ็ดหก หกเก้าหกนะครับวิ่งบนหกชุดร่อง หกหนึ่งเก้า หกสองเก้า หกเจ็ดเก้านะครับข้อมูลแนวทางของ หนุ่มตาคลีนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อท้ายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อเอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ